ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยมา วันนี้ก็ สุ่มกาชานะครับผมนะ V194 นะครับผมก็ หลังจากที่เปิดไปเมื่อ ก่อนปีใหม่เนาะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็โห <laughs> ได้ของ rare มา2นะ ได้ HD จากไข่แถมมาอีก1โอ้โห คือ คลิปกาชาล่าสุดนี่คือ top form ที่สุดใน เท่าที่เคยเปิดมาแล้วนะ คือมันแบบ เปิดโอกาสเปิดแค่4ครั้งเนาะแล้วก็ไข่แถมอีก8ใบคือได้เยอะมากอ่ะ คือกำไรมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยว สัปดาห์นี้เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูของสัปดาห์ที่แล้วนะ เป็น V193 ก็จะเป็น เกี่ยวกับปีกของ สาย mage เนาะ เป็นพวก MATK ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีกเป็นคอร์สประดับแล้วก็คอร์สเสื้อ ส่วนคอร์ส ประดับก็จะเป็น คอร์ส15นะ ฝั่งซ้ายสวยนะ คอร์สนี้สวยนะ แล้วก็เป็น C4 นะ แต่ผมว่าสัปดาห์นี้ไม่ค่อย เหมือนกับว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ของดีสลับกับของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สัปดาห์นี้อาจจะ ผมว่าจะเติมผิดสัปดาห์ สัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนใช้เยอะไหม เพราะว่าสายล่าบอสเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีเยอะ แต่ถ้าเป็นมองปกติก็ใช้ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าจะใช้ปีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ถ้าล่าบอสจะคุ้มกว่า โอเค แล้วก็เป็น คอร์สประดับขวา15นะ สัปดาห์ที่แล้วซ้ายใช่ไหมสัปดาห์นี้15ขวา ไอ้ที่ใส่แล้วเป็นแบบตัวม่วงๆอ่ะ ผมเคยได้มารอบนึงนะ อันนี้ แล้วก็เป็น คลาส3 GRO นะ โอเคปะ เดี๋ยวไปลุยกัน ก่อนแรกเลยเดี๋ยวจะเปิดเป็นไข่แถมก่อนแล้วกันนะ อะไรบอลแบร์เหรอ คือเป็นอะไรอ่ะ เป็นหมีเหรอ เป็นไข่หมีนะ โอเคปะ8ครั้ง ชื่อขึ้นสักครั้งเหอะ HD อะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> คือของแรงข้างในผมไม่ค่อยอยากได้ ผมอยากได้ HD นะ <laughs> ถ้าเป็นพวกแบบว่าคอร์สอะไรไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ถ้า HD มันจะแบบ มีราคามาเลยโห5ใบ โอ้โห น่าจะ โอเค สัปดาห์นี้น่าจะ ผัดกันบ้างนะ และได้ยากอยู่บางคนเปิด50ใบไม่ได้เลยนะ เห็นมีคนบอกในช่องผมอยู่ ไอที่ผมได้ได้โคตรฟุกเลย ก็อาจจะ ไปดวงดีในกาชาก็ได้ ไป คลิปนี้ก็ ลุยไปเลยแล้วกัน เอ้ย มีต้นไม้มาบังว่ะ เดี๋ยวเปิดแนวนี้แหละ ขอภายใน4ทีขอของดีสักชิ้นหนึ่งไป ของแร่ อุ้ย ค้างอะไรอ่ะ อ้าว และผมค้างตอนเปิด ผมไม่แน่ใจว่าผมค้างเพราะอะไรนะ ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ เครื่องผมโดนอะไรไวรัสหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเป็นเพราะคนเยอะหรือเปล่านะ หมายถึงร้านขายของอะเยอะ <laughs> เอามาดูกระตุกหน่อยๆนะ มันดูแบบว่าค้างเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ย ของดีมะ โอ้โห ซีซีล้วน ซีซีล้วน ไปต่อดิ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าไม่ได้มี <laughs> ของแรอะไรเยอะ เปิดไว้ด้วยแหละ เนื้ออย่างเดียว ไม่พูดเยอะ มาหน่อย โอ้โห นานๆทีขอร้องเถอะ สักชิ้น โอ้โห คือแบบ ไม่คิดจะให้อย่างอื่นเลยนอกจากซีซีเนี่ย คือซีซีผมว่าเป็นอะไรที่ออกง่ายสุดแหละ ไอ้50กับ100เนี่ย แต่พวกข้างล่างเนี่ย ยากอยู่ ไปสุดท้าย ก็ต้องผัดกันบ้างนะ เหมือนกับว่าดวงที่ใช้กับคลิปที่แล้วไปหมดแล้ว ได้ของดีไปเยอะแล้วไง สลับบ้าง สลับบ้าง อาจจะไปได้ของดี กาชารอบหน้า โอ้โห ล้วนจริงๆอ่ะ เอ้ย มันไม่ให้อย่างอื่นนอกจากซีซีเลยเหรอ คือล้วนๆเลยเหรอ 4ใบซีซีล้วนเลยเหรอ สีชงสีชื่ออะไรไม่มีเลยเหรอ โอเคครับผมก็ เกลือไปสัปดาห์นี้นะ เดี๋ยวค่อยไปหาคอนเทนต์อื่นทำนะครับผมนะ โอเคครับ ฝากกดถูกใจนะ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วเนี่ย3ปี11เดือนนะ เดี๋ยววันที่7กุมภาพันธ์นี้ก็ครบรอบ4ปี Prontera สำหรับใครที่สนใจอยากจะหาเซิร์ฟเวอร์มั่นคงดีๆเล่นนะ เงิน M ก็ค่อนข้างที่จะ มีราคานะครับผมนะ คือ20กว่าๆตลอด ครับผมก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมนะลิงก์โหลดอยู่ใต้ stream ผมแล้วนะโอเคครับฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ